สวัสดีค่ะ วาสนาเกิดการนะคะ ชื่อเล่นว่าบุ๋มนะคะ รหัส TDS ก็คือ 21777 นะคะ วันนี้จะมาพูดความในใจเกี่ยวกับการได้ทำงานกับแบรนด์นิสสันนะคะ ก่อนอื่นเลยบอกว่าเมื่อก่อน ในหัวไม่มีแบรนด์นิสสันอยู่เลยนะคะ จนได้มีโอกาสเข้ามาทำงานนะคะ ทำงานเกี่ยวกับฝ่ายขาย ทำให้ รู้ว่ามีรถที่เป็นแบรนด์คุณภาพอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเมื่อก่อนจะเป็นแบรนด์เจ้าตลาดซะส่วนใหญ่นะคะในภาคใต้นะคะ เข้ามาทำงานกับนิสสันนะคะทำให้รู้ว่ามีรถหลากหลายแบบมีให้เลือกทุกแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋ง หรือว่าเป็นรถเล็ก SUV หรือว่าจะเป็น 7 ที่นั่งนะคะส่วนตัวใหม่ก็จะเป็น Click e-Power แล้วนะคะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะการทำงานกับแบรนด์นิสสันในฝ่ายขายนะคะ ให้เราเนี่ย ได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากลูกค้าหลายรูปแบบนะคะ อย่างในกรณีพื้นที่ภาคใต้ก็จะเป็นชาวสวนลูกค้าราชการชาวสวนนี่น่ารักมากเลยนะคะและที่สำคัญก็คือที่ให้เรา อย่างเยอะเลยก็คือรายได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสัมผัสได้นะคะเกี่ยวกับการทำงานของนิสสันเป็นความประทับใจ อย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ